ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วาจาสิทธิ์คำไหนคำนั้น หลวงพ่อทบวัดชนแดน อันธพาลก่อกวนงานวัด ให้วิ่งวนรอตำรวจจับตัว ศิษย์ไปสอบเพียงลูบหัวเบาๆ ผ่านทุกราย คุณวิเศษอีกอย่างหนึ่งของหลวงพ่อทบก็คือ ท่านเป็นผู้มีวาจาสิทธิ์ คือกล่าวอะไรก็เป็นเช่นนั้น คนที่ทราบเรื่องดี ต่างก็มีความยำเกรงมาก โดยเฉพาะพวกอันธพาลงานวัดหลายคนประสบมา ในสมัยที่หลวงพ่อทบเคยเป็นประธานในงานพระอุโบสถ กุฏิสงฆ์ วิหาร ที่ได้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว บางแห่งได้มีพวกนักเลงหัวไม้ ก่อการทะเลาะวิวาท ตีลังฟันแทงกันบ้าง แล้วก็วิ่งหลบหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจคนละทิศคนละทาง จนเป็นที่หวั่นเกรงของประชาชน ทำให้ไม่กล้ามาเที่ยวงานเป็นอุปสรรคในการจัดงานของทางวัดอย่างใหญ่หลวง แต่พอเรื่องราวทราบถึงหลวงพ่อทบเท่านั้น ท่านก็บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า เจ้าพวกที่มาก่อเรื่องนี้ มันไปไหนไม่รอดหรอก วนเวียนอยู่กับวัดนี่แหละ แล้วเหตุการณ์ก็จริงอย่างที่ท่านว่า อันธพาลก่อกวนงานวัด มันหาได้หลบหนีไปพ้นไม่ เหมือนมีอะไรมาฉุดรั้งพวกมันไว้ให้พวกมันวิ่งวนเวียนอยู่ภายในวัด นั่นเองไปไหนไม่รอด ในที่สุดก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจลากตัวไปเข้าห้องขังจนได้ เมื่อเกิดเหตุบ่อยครั้งเข้า ข่าวก็กระจายไปทั่ว ทุกคนก็เริ่มเชื่อแล้วว่า เป็นเพราะความที่หลวงพ่อทบท่านมีวาจาสิทธิ์นั่นเอง มาในระยะหลังนี้จึงปรากฏว่าหากวัดไหนมีงาน ก็มักจะมานิมนต์หลวงพ่อไปเป็นประธาน ซึ่งก็ไม่ปรากฏว่ามีอันธพาลพวกไหนกล้าไปตอแยอีกเลย งานวัดก็ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยทุกประการ อุทาหรณ์เกี่ยวกับการมีวาจาสิทธิ์ของหลวงพ่อทบนี้ มีผู้เล่าลือต่อๆกันไปหลายเรื่องด้วยกัน เคยมีผู้สมัครสอบเข้ารับราชการ หรือนักเรียนนักศึกษาเป็นจำนวนมากได้มาขอพร จากหลวงพ่อขอให้สอบได้ ซึ่งท่านก็มักจะใช้มือตบที่ศีรษะผู้นั้นเพียงเบาๆแล้วให้พรว่า สอบได้ เท่านั้นก็เป็นอันเสร็จพิธี ส่วนมากจะเป็นไปตามที่ท่านให้พรทุกประการ ดังนั้นผู้ที่จะได้สละเวลาเข้าไปให้ถึงตัวของท่านแล้วจึงไม่ผิดหวัง มีแต่ความสมหวังด้วยกันทั้งนั้น บางคนภรรยาลงเรือนไปแล้วหลายวันยังไม่กลับไม่ทราบว่าไปไหนเป็นตายร้ายดีอย่างไร ก็บากหน้ามาหาท่าน ขอพรให้เมียกลับบ้านเสียที ท่านบอกกับผู้เป็นสามีว่ากำลังกลับ วันต่อมาชายคนที่ว่านี้ก็กลับมาหาหลวงพ่ออีกครั้ง ครั้งนี้เขาพูดว่าเมียผมกลับมาบ้านแล้ว จึงมานมัสการหลวงพ่อ ว่าแล้วก็ให้หลวงพ่อเป่ากระหม่อมให้ ท่านก็เมตตาเป่าให้ ชายคนดังกล่าวจึงเดินตัวปลิวลงจากกุฏิไป เกี่ยวกับเรื่องวาจาสิทธิ์ของหลวงพ่อทบ มิใช่เหตุบังเอิญ อาจเป็นไปได้สองประการคือ ท่านรู้เหตุการณ์ข้างหน้า และท่านเป็นผู้มีวาจาสิทธิ์ จะสังเกตเห็นว่าท่านไม่เคยดุด่าว่ากล่าวใครเลย แม้แต่พระเณรในวัดก็ไม่มีที่จะดุด่า ตรงกันข้ามท่านมักจะกล่าวแต่ถ้อยคำเสนาะ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้บางคนว่าท่านเป็นคนพูดน้อยจนเกินไป ยิ่งถ้าเป็นพวกเด็กๆแล้วละ หลวงพ่อจะเลือกสรรกล่าวถ้อยคำที่เป็นสิริมงคลแก่พวกเขามากยิ่งขึ้น เพื่อให้เด็กๆได้รับสิ่งที่ดีนั่นเอง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่